ทุกคนกำลังตามหาร้านที่มีบริการเกี่ยวกับ Roblox ครบจบในที่เดียวอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นก็ต้องที่นี่เลย Bubble Shop ร้านดีๆที่มีบริการครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นกดเพจ Map All Star หรือกดผล Blox Fruits หรือ King Legacy หรือกด game pass map อื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ก็ต้องที่นี่เลย Bubble Shop มีครบจบในที่เดียว ราคาก็สุดแสนจะถูก ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยที่หายใจด้วยออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์กันทุกทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันกับผมอีกแล้วอาคุงกันอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันกับแบบอนิเมะไม่ใช่ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับแบบ Clicker Simulator นั่นเองนะครับผมนะซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกันซึ่งวันนี้มันก็ได้มีอัปเดตเข้ามาซึ่งอันนี้มันอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งได้มาอ่านคลิปก็วันนี้เพราะว่าแล้วรถก็นี่ขนาดดึกขนาดนี้ก็ยังมีรถนะ เออ ก็ยังงงอยู่เลย <laughs> ก็นะขึ้นชื่อว่าถนนมันก็ต้องมีรถแล่นผ่านนะนะใช่ ก็มันก็ได้อัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละซึ่งผมก็เพิ่งได้มาเล่นวันนี้นั่นเองแล้วก็ <coughs> อ่ะจะตายซึ่งวันนี้ผมจะพาโอ้ยรถนี่กันนะซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูอัปเดตใหม่และสัตว์ที่โหดที่สุดจะเรียกว่าโหดที่สุดได้ไหมจะเรียกว่าเรียกว่าโหดที่สุดก็ได้แหละเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่าน่าจะหาง่ายเออไม่ได้ยากจนเกินไปนะใช่โอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูเลยนั่นก็คืออ่านี่ครับค่าเงินใหม่หรือเรียกว่าโทเค็นนั่นเองครับซึ่งโทเค็นนี้มันมีเอาไว้ทำอะไรซึ่งเท่าที่ผมไปแปลและอ่านมาเขาบอกว่าโทเค็นนี้จะได้รับจากการซื้อหรือไม่ก็ทำภารกิจสำเร็จประมาณนั้นนั่นเองนะครับสามารถใช้แทน Robux ได้พูดง่ายๆเลยก็คือโทเค็นสามารถใช้แทน Robux ได้หนึ่งโทเค็นเท่ากับหนึ่ง Robux ซึ่งก็สามารถใช้ได้เฉพาะในแบบนี้นะใช่สามารถซื้อ game pass ได้ซื้อนู่นซื้อนี่ได้นั่นเองนะครับนะที่มันใช้โทเค็นได้ประมาณนั้นเออประมาณนั้นนี่นี่ซึ่งผมก็มีอยู่ห้าร้อยยี่สิบสองเออห้าร้อยยี่สิบไปเอามาจากไหนซื้อครับใช่ถามว่าซื้อมันแพงไหมผมมองว่าถูกมากเลยนะใช่ถูกมากเลยนะเพราะว่าเออเท่าไหร่อ่ะผมซื้อมาอ่าสี่สิบบาทได้มาห้าห้าร้อยยี่สิบถ้าสมมติว่าเอาไปกด game pass หรือว่าเอาไปซื้อแบบเอ่อ Robux แบบ วี ไอ พี Server อย่างเงี้ยมันก็ได้ game pass แบบได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับแบบนี้แล้วก็นั่นแหละถ้าไปเติม Robux ก็แบบถ้าใครแบบรวยก็จริงอ่ะแต่แบบรีบอย่างเงี้ยไปเติมแบบ ไอ ดี Pass อย่างเงี้ยก็อาจจะโดนเกลียนได้ประมาณนั้นสำหรับ เอ่อโทเค็นก็มีประมาณนี้นี่หรือว่าจะซื้อด้วย Robux ก็ได้ ก็มีค่าเทียบเท่ากันก็ไม่รู้ว่าจะให้ซื้อทำไมในเมื่อ ซื้อมามันก็มีค่าเท่าเดิมนั่นแหละ โอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าใช่ เดี๋ยวผมจะมาใช้โทเค็นให้ทุกคนดูด้วยแล้วกันนะเนี่ยโทเค็นเนี่ยโทเค็นโทเค็น นี่โทเค็นนะ นี่ นี่คือโลกสามใช่ ซึ่งทีแรกอุ้ย ทำไมมันเพิ่มอ่ะ มันเพิ่มหรอเพิ่มจาก ห้าร้อย โอ เป็นหนึ่ง เอ็น โอ อุ้ยเขาเพิ่มหรอ เออตอนที่ผมเล่นอยู่เมื่อกี้มันยังห้าร้อย N ห้าร้อย โอ อยู่เลยนะห้าร้อย โอ ซี อยู่เลยซึ่งตอนนี้ก็ หนึ่ง เอ็น โอ ก็ เออก็นั่นแหละโอเควิธีการใช้โทเค็นให้เรากดมาตรงรูป Robux แล้วเราก็จิ้มเข้ามาเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกสองอย่างนั่นคือ เสียตังค์แบบโรอ่าซื้อแบบ Robux กับซื้อแบบโทเค็น ซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็ เรียบร้อยครับแค่นี้เราก็ปลดล็อกดินแดนใหม่ได้เรียบร้อยแล้วก็นี่คือ อุ้ย เอฟเฟกต์การวางที่อลังการนี่ มีประมาณนี้เลยก็โลกสามก็เหมือนกับโลกสองนั่นแหละนะ ใช่ ก็มีทุกอย่างเหมือนกันครับใช่มีทุกอย่างเหมือนกันนะ มีแบงค์มีเอ่อจัมป์ให้เราซื้อนี่ มีจัมป์ให้เราซื้อแล้วก็ ซื้อไปประมาณนี้ แล้วก็มีดินแดน เดี๋ยวนะแวะกลับมาดูไข่ตรงนี้ก่อนแล้วรถก็ แหม รถเยอะนะ แล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาของไข่แอดเนี่ยลองลองลองเปิดมาหน่อยดิ อุ้ยลองเปิดมาหน่อย ปั๊มได้ระดับแรมาอุ้ยดวงดีเกินปะเนี่ย อุ้ยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคแค่นี้แหละ <laughs> พอพอพอ เอ่อ แต่ว่า ค่าพลัง คูณหลักทีเออช่างมัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ดินแดนต่อไปกันเลยดีกว่าซึ่ง เอ่อสามารถปลดล็อกได้ด้วยคลิกหรือว่าจะเป็นการกระโดดเอาก็ได้นะครับผมนะ ซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ แล้วรถมันมา แล้วรถมันมาผ่านอะไรเวลานี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคแล้วเราก็เดินจิ้มเข้ามา นี่ก็จะเป็นดินแดนใหม่ล่าสุดคูณอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับผมนะซึ่งบทเราดินแดนนี้เราก็จะได้ภารกิจตรงนี้มาแล้วก็ เออไหนวะภารกิจไหนมันได้โทเค็นวะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งอืมโทเค็นเหลือสามร้อยยี่สิบเอ็ด น้อยจัง <laughs> น้อยจังเออมา ดินแดนใหม่เรามาเช็คตรงนี้กันก่อนดีกว่า โอ้โหสัตว์เลี้ยงใหม่สิบสอง เอ็น โอ แล้วก็ เอ่อค่า rebirth ก็ยังไม่มี ว้าว <coughs> ส่วนนี่ก็จะเป็นหน้าตาของไข่ Robux ก็มีตัวเดียว ก็ช่างมัน นี่คือไข่ที่เราต้องสนใจ เออ นี่ นี่ก็คือหน้าตาของไข่ใหม่ที่โหดที่สุดณตอนนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเปิดมาหน่อยละกัน โอ้ common ดวงไม่ดี เออ ดวงไม่ดีเลย <laughs> อ่ะเปิดมาหน่อย อ่ะ common อีกแล้วตัวเดิมด้วย อ่ะเปิดมาสักห้าฟองแล้วกัน อ่าโอเค ฟองที่สามได้ common <laughs> ดวงไม่มีเลยนะอ่ะตัวที่สี่ อ่า ได้แหละ อยากได้ตัวเนี้ย <laughs> อยากได้ตัวเนี้ย อยากได้อะ โอเค ได้แค่นี้มา โอเค ซึ่งโอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ เอ่อ สัตว์เลี้ยงที่โหดที่สุดนะตอนนี้ที่ผมมีดีกว่า เออ ที่ดีที่สุดที่สามารถหาได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับผมจะเรียกว่าง่ายที่สุดไหมก็ไม่เชิงว่าง่ายที่สุดก็เรียกได้ว่า ก็ไม่ได้ยากนั่นเองนะครับผมนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่ก็จะเป็นหน้าตาของสัตว์เลี้ยง ที่ผมมีที่โหดที่สุดนะตอนนี้ทำไมมัน เอาตัวอันนี้ออก โอเคเอาตัวนี้ออกก่อน เอ้ยมันไม่ออกอ่ะ มันไม่ยอมออกว่ะ อ๋อ มันต้องทำอย่างงี้ นี่จะได้สวยๆแบบนี้มาเลย นี่นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเอ่อสัตว์เลี้ยงที่โหดที่สุดนะตอนนี้นั่นเองนะครับคุณนะ อ่าคูณค่าพลังอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดสอง คิว ไอ นี่คือโหดที่สุดที่สามารถหาได้ง่ายที่สุดแล้วนะ ใช่ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร่างที่ยังไม่ได้ไปทำเป็นระดับอันเนี้ย ระดับอะไรอะ เรนโบว์หรือเปล่า เออเนี่ย ยังไม่ได้ทำนะ ใช่ ยังไม่ได้ทำ คูณอยู่ที่ สี่จุดแปดหก คิว ไอ แล้วก็ตัวนี้ นั่นคือตัวกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ตัว ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คูณอยู่ที่ สามจุดห้าหก คิว ไอ นี่คือระดับสูงสุดแล้ว เออ ใช่ นี่คือระดับสูงสุดแล้ว และนี่ก็คือหน้าตาของสัตว์ที่โหดที่สุดเท่าที่ผมมีณตอนนี้นั่นเองนะครับผมนะ นี่ก็ประมาณนี้ผมชอบนะ เออ ชอบ เนี่ยมันยืนแบบ เนี่ยดูดิ เออ มันแบบดี เออ มันดี <laughs> มันดี มันดีมาก โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามา จัด game pass กันเลยดีกว่า อ่า มีอยู่ประมาณ สามร้อย ใช่ไหม ผมมีอยู่ประมาณ สามร้อยยี่สิบเอ็ด Robux เออ สามร้อยสิบเอ็ด Robux อุ๊ย มันจะพอไหมเนี่ย ผมอยากได้ โอ้โห แพงจังเลย ซื้อได้อันเดียวอ่ะ ผมซื้อได้อันเดียวอ่ะ เออ ใช่ เป็นไม่ได้อยากซื้ออันนี้มาก อุ๊ย อันนี้ก็ได้เหรอ Fast Fast Egg อ๋อ เปิดไข่เร็ว อันนี้ก็ auto เปิดไข่ ส่วนนี้ก็ gem ไม่พอสักอัน lucky อันนี้ หนึ่งเก้าเก้า อันนี้พอ auto click สามเก้าเก้า อันนี้ไม่พอ เจ็ดเก้าเก้า ไม่พอ อันนี้ เอ้นี่พอนะ auto rebirth หรือว่าผมจะเอาเป็น auto rebirth ดีนะ คิดอยู่ตอนนี้ระหว่างเอาสัตว์กับ auto rebirth ผมคิดว่าผมเอา auto rebirth น่าจะดีกว่านะ ใช่ อยาก rebirth <coughs> โอเคเพื่อไม่เป็นการ เดี๋ยวนะ ขอดูพวกนี้ก่อน พวกนี้น่าจะบูธพวกนี้น่าจะซื้อได้ด้วย Robux หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เออเดี๋ยวลองจิ้มมาดู เออว่ะซื้อได้ด้วย Robux พูดง่ายๆทุกอย่างที่สามารถซื้อด้วย Robux ใน map นี้สามารถซื้อได้ด้วยโทเค็นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองดูเฮ้ยยกเว้นสัตว์ เออยกเว้นสัตว์เนี่ยสัตว์ limited สัตว์ระดับอ่าอ่าอะไร epic หรือเปล่าไม่ใช่เขาเรียกว่า secret เหรอไม่ใช่เรียกแบบอะไรนะผมผมผมเรียกไม่ถูกอ่ะเออใช่ค่อนข้างโง่ภาษาอังกฤษเท่าไหร่เออใช่ยกเว้นไอ้ยกเว้นสัตว์พวกนี้ไม่สามารถซื้อด้วยโทเค็นได้ประมาณนั้น โอเคมา เดี๋ยวเรามาจัด game pass กันเลยดีกว่าผมอยากได้เอา game pass อะไรดี ผมเอา Auto Rebirth ดีกว่าใช่ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาจิ้มกันเลยดีกว่า สองเก้าเก้าโทเค็น ได้มาแล้ว Auto Rebirth เหรอ อู้ อู้ได้มาแล้ว Auto Rebirth อุ้ยลองคลิกดู อุ้ย ก็ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วเกินไป <laughs> แล้วนี่ก็จะเป็นอัปเดตใหม่ทั้งหมดแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาของสัตว์ที่โหดที่สุดเท่าที่ผมมีณตอนนี้นะครับผมนะ เออซึ่งแบบนี้เขาบอกเลยนะว่าต่อให้คุณมีตังก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะเทพนะครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความโหดของคุณก็ขึ้นอยู่ที่ค่า Rebirth นั่นเองนะจ๊ะใช่พูดง่ายๆเลยก็คือต่อให้คุณมีสัตว์โหดแค่ไหนก็ช่างแต่ถ้าค่า Rebirth ของคุณยังน้อยอยู่ก็คุณก็ ไม่โหดนั่นเองนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากโหดแบบนี้ก็ต้องมีค่า Rebirth สูงๆนะครับผมนะเออประมาณนั้น ใช่ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยรอกันนะครับผมนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมมันบังอ่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย รอกันนะครับผมแล้วก็ถ้าให้ข้อมูล ผิดพลาดหรือว่าตกหล่นประการใดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนไปละจ้า